ว่าสิโทรหาอยู่ไม่มี
<laughs> โทรหาอยู่เลยพอสองสายมาหันบ่เห็นดับผมก็เลยว่าสิโทรมาใหม่
โอ้เอาโทรศัพท์ไว้ในรถเขาก็บ่
เอามือประกอบครับมื้อนี้ เปลี่ยนแผ่นคาดกึ่งไฟวิน กึ่งใหม่เบิดครับ ตอนนั้นบ่ได้กึ่ง พอคันกึ่งตัวนี้นะมันสิบ่เปิ้นได้พันกว่าผมว่าตัวนี้เฮ็ดจังไดเอากระดาษทรายคัดเอาบ่
บ่เออ
หินเจียเลยบ่
เดี๋ยวจังหน่อยเขา รถเตรียมมัน
อ๋อสองฝั่ง
จะบ่ พาแพทย์คานอย่างบ่ลงนะตำลงก็บ่เป็นหยัง
อ๋อ วัดดีวันประกอบ ครับเปลี่ยนลูกปืน ปลายเกียร์ แตก แล้วก็ซีลปลายเกียร์ซี มันเป็นปลายเกียร์ซีบ่พอส่งออกมานี่มันเป็นปลายเกียร์ซีสมส่งออกมา
มันห่วงบ่
แม่น
เนี่ย
โตนหัวโตเพราะว่าปลายเกียร์ซีเห็นไหม
แม่น
ตัดท่อนรถฟอร์ดนี่ก็มีหยังมากมายเนาะ
บ่ยังหลายก็
โอ้ตานี่กุ้มแน่เนาะ
โอ้ย
<laughs> เอาคันเอามาใส่ดอกนี่ได้อยู่บ่ครับ
เขามีขาตั้งกันเลย
ขาตั้งแล่นใส่คือรถหน่อยนี่บ่
แบบนี้ส่ง
ขาตั้งของมันที น็อตขานสองตัว มันก็น็อตยึด เครื่องหา ห้องเกียร์ห้องคาด8ตัว
ตัดกันมันก็ เดี๋ยวออก
ตัวนี้มันติดอยู่ไสบ่ ติดอยู่ไส สุดใหญ่ไฟกระพริบครับพี่น้อง ไฟวิ่นเป็นหล่องครับ ขาดคือเปลี่ยนใหม่ เกียร์ไฟวินแล้ว แผ่นคาดใหม่ ลูกปืนปลายเกียร์สี่ใหม่ แล้วก็ลูกปืนตับหน่อยปลายเกียร์
ขาด
แล้วก็ซีลปลายเกียร์สี่ใหม่อีก แล้วเราราคาอะไรก็อยู่ 3,000 กว่าๆนะครับค่าสร้างก็พัน ตัดท่อนอยู่อำเภอเมือง เอา เต็มที่ซ่อมให้มันอยู่ไปเลย บ่กินฟ้าสูบอีก เอาทำการใส่ไฟวินครับถ้าใส่บ่ตรงมากนี่บ่เข้าเลยแล้วว่านอต6ตัวนี่
นี่ที่ปวดนี่แหละ
หลอกซักขึ้น640อันที่เฮ็ดมื้อนี้ก็เฮ็ดเบิดติซั่นบ่
เฮ็ดเบิดเฮาเฮ็ด
โอ้
ก่อนพวกตีในตีพวกนี่เข้ามาสิเบิดนี่
อืม
พอได้ส่ง
มีตีอันรถแมคโครนะบ่
แม่น ส่งประจำ
รถเดาสองคันเนาะแต่สองเท่า
เอา ลงกันขามนะฮะขัน
ใส่ดอกต้องนักใส่ดอก เลยตัวเบามัน
ขันตรงขามด้วย มันเข้าไป ขันเข้าไปเลย หันตรงขามเขาเน้นถ้าก็ขันมัน
เกียร์ตัวนี้ต้องเอาเกียร์มันขาดเนาะ
แกนนี่ขาดนี่
ไปตัดท่อนอีกแม่นบ่
ตัดตั้งทีแล้วก็
เอาออกใหม่
แม่นบ่แล้วเปลี่ยนใหม่ลูก มันมีเปลี่ยน
เขาเห็นต่อมาแม่นบ่พอมันจังว่าหยัง
แต่นี่เขามันเปลี่ยนมันจะเป็นเหลี่ยมอยู่นี่ เขาก็ซื้อหูนี่มาเฮ็ดใหม่หรือเขาเฮ็ดเอง ถ้ามันยาวมันสิอ่อน
อ่อนแม่นสินิ่มคือว่า
ถ้าสั้นมันจะ
มันจะแข็งกระด้างเนาะ เสื้อมันนี้ตัวเดียวกันก็5,000อยู่ของมันไฟวินไฟเปิดมัน
เข้ากันเบิด เข้ากันเลยเบิด
ของ6,010ก็สร้างนั่นบ่ผสมได้เบิดติซั่น
ได้เบิด มันสิเป๊ะเลย
โอ้ ก็พอแล้วเขาว่ารถผสมดิ
5,000ก็ใส่6,000 6,010ได้เบิด ปวดมันสิทอกัน
เอาเขาคือว่าถ่าย
ถ่ายง่ายถ่ายหน่อยนี่ละ
ถ่าย6,600ดีกว่า6,010แม่นอยู่บ่มันบ่มีแพ็คว่าวแม่นบ่
ฝาแหลมใส่กันเป็นใส่กันหมดเลย
อืม
ฝา
แพ็กว่าวนี่มีปัญหาเดี๋ยวผู้สมบอก
มันเออ
มึงเถอะ
มันคุ้มเบิดเลย มันคุ้มเบิดเลย
เอาตัวนี้มันเป็นอย่างสันตัวนี้มันเป็นแผ่นซื่อๆบ่นี่แผ่น control ซื่อๆ
มันก็มีว่าวเหมือนกัน ตัวนี้จะมีว่าวลูกปืนนี่มัน
อืม ครับ
ตัวนี้มันสีหาเอาสั้นเดียวใส่ก็ได้นะ
อ๋อ ต้องขามกันอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวทำเอานะใส่บันเอาน็อตใส่ เอาน็อตใส่แล้วบอก นั่งหมุนไอ้ แก้มมัน
ดอกไฟวินไว้ครับแล้วก็ ขันให้ตึงสู้ตัวบาดนี้เดี๋ยวจะไฟฝาเพิ่นเอาใหม่มาห้องอันนี้มันซะก่อน
นี่เอาตัวนี้มาห้องดู
นี่
คิดเข้าไป
นี่สูบใส่กัน
เขาว่า
เออได้อยู่บ่
ครับ
แบบอยู่ใส่ละแป๊บ
ได้แล้ว
ออกจังสิขันเอง นี่บ่วีคาดตัวนี้บ่เพิ่นใส่ของห้องร้อนกี่นี่
ไปพวกของฮิโน่พวก
มันได้แปลงไฟวิ่งบ่
บ่เลยโอ้ย มันมีรุ่นหนึ่งพอดีกันเลย
อ๋อ
คู่
แพงบ่
บ่แล้วมันสินิ่มกว่ากันแต่ว่าตัวนี้ มันก็ถ้ามันเก่ามากมันจะหูขาดเลย
มันนั่น ตัวนี้บ่ได้ตัวห้องหรอ
บ่นี่
หมูตัวใดขาดไว้
หูสลัก
อ๋อ
แต่ว่า เขาก็ใส่กันอยู่
ห้องหล่อสุดนี้มันหลายปานใด
2,000
นี่ขาดนี่ขาด
เดี๋ยว เอาใหม่มาครับแซ่บคนเลย
ตามงบประมาณตามเองซ้อมนี้
โอ้ยมันขุดแล้วมันตายมันบุดขุด ว่าหือมันยิ่งดีเดี๋ยวเอาขาหลอกเข้ามา
เอาดอก
เดินขาหลอกเข้ามา
ออกแห้งนี่อะไรจมหัว
เอา
ออกแห้งนี่
เอาไป
เดือดมาก
บ่เดือดแล้ว
ขามันอ่อน เอาไปเอาไปอีก
เอา
ที่ อีก เอาไป
โอ้
เล็กเล็กครับ เล็กครับ เอา ทำ
เดี๋ยวเอาขึ้นขับมาเนี่ยสเตอร์รถเกี่ยวสเตอร์รถเกี่ยวเนี่ย
แก้ม ทำคุณกันจะทำ เอาไปเอาไปเอาละเอาละ เดี๋ยวมาใจ
หายังมองบ่
บ่ต้องบ่ต้อง
สามคนครับ โอ้ เข้าแล้ว
รับไปสุดเลย เอาห้อง
ดูกับ
เอาต้องเอาว่ะ
ช่างฟอร์ดระดับตำนาน
ล้างเข้ามา
อ่ะ
เอามาไปน็อตเตอร์ ไป24
เดี๋ยวมิ่นพอ
เดี๋ยวอย่า
เออมันอยู่ไสล่ะ กูมาก็บ่ประกอบมาคนละสุด
เอาเล็กงัดล้อ เล็กงัดล้อ ทางสุดอู้น้ำมันเนี่ย งานเขา
น้ำมันยังล่ะบ่
มันปรุงอะไร
โอ้โหยัง นี่อยู่
เอาขัน
นี่
ก็รีบเบิ่งน้ำมัน ปรุงอะไร เบอร์24เลยนะ
ไปอัน เจ๊ หลอดวิสาเขาจะ ถือรถมาใหม่มาคู่ค่ะ
อืม
ยังแน่หลอดวิสา เดี๋ยวพอได้ห้างเนาะคนโอ้ยมันหาหลอดยังไง
แต่ว่าน็อตคาขันรอบเบิดแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นครับ
ขันยันเลย จับตัวเลย
ยกมันสั่น จอยจอย จอยบ่จอยจอยแท้แล้ว เออ เอาละ
ใส่เลย อัดเลย น็อตทุกตัว
โอ้บ่ได้ถอดคานไม้มีดคือคูโบต้า บ่ได้ถอดคานไม้มีดคือคูโบต้าเนาะ
น็อตเอียงแล้วตัวยาวๆแม่นของมันนี่บ่ได้ โอ้ย สุดประกอบกับสุดหมั่งคนละสุด
อืม
แนวนี้แหล้ว
ถอดมา
พวกไอ้ห่านบ่มา
ถอดน็อตบ่ได้
อืมหานี่คือเดียว จะว่าไปไว้ไส นิ่มซ่าบ่บอลซ่าครับ แกนน็อตจับ แม่นอยู่บ่โอ้ เป็นน็อตจับเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วเทสระบบคาดไหมครับ นิ่มนิ่มมือเก่าครับคาดไหม หางวะ ใส่ดอกครับปูนเนาะนะอยู่ พวกน้องๆมันยังไรบ้านนี่ วิทย์บ่เอกวิทย์บ่ มาเลยครับมาเลยมาเลย ไปจับไปแล้วเนี่ย
เอากระโปรงมาให้
พากระโปรงมาใส่ ผ่านแล้วครับ จบไปละบาทนี่ เบิดแนวเฮ็ดนะครับเบิดหอดเงินเฮ็ด <laughs> เดี๋ยวลูกยางปั๊มแดงนะมีเงินยังมาเฮ็ดไหม
โอ้หางดำ
แม่นมันเป็นหยังดอก
เออนี่แล้วมัน เฮ็ดจี
มันนี่คอยตอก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 นะบ่แม่นบ่
ใส่ทีละตัวกัน